สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเล่นกันนะครับ จะเป็นช่วงส่องของเนาะแบบส่องของว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อาจจะไม่ได้มาบ่อยนะครับเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยเป็นตัวเนี่ยนะครับ Dragon Caesar หรือ Dragonzord นะครับของค่าย Flame Toys นะครับ ก็ถ้าชื่อเป็นของทางฝรั่งเนี่ยก็คือ Dinomegazord อ่ะ ก็คือจะเป็น Power Ranger ใช่ไหมก็คือเป็น Dragonzord แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ Dairanger เอ้ย zyuranger นะก็จะเป็น Dragon Caesar นะครับ นี่นะเป็น Dragonzord ของค่าย Flame Toys มาหลุดภาพหลุดเนี่ยออกมาได้จะประมาณสัก 3-4 วันนั่นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เป็นที่เป็นเสียงฮือฮามากแล้วก็ล่าสุดภาพหลุดเต็มเนี่ยเพิ่งออกมานะครับก็ค่าย Flame Toys เนี่ยก่อนหน้านี้เขาทำเป็นตัว Dinomegazord ไปก็คือตัวนี้นะก็คือ redesign ใหม่หมดเลยซึ่ง ผมว่ามันสวยมากเลยนะ เนี่ยแบบมีความยุบยับรายละเอียดอะไรดีหมดเลยแล้วก็ตัวนกที่ สีชมพูอ่ะที่เรารู้สึกว่ามันมีแค่หน้าอกอ่ะมันแบบแปลกๆอ่ะไม่ได้ใช้เลยเขาก็ทำเป็นปีก มันดูแบบเป็นสวยไปเลยเท่ไปเลยแล้วก็พอแยกร่างเงี้ยตัวแบบแต่ละตัวเนี่ยก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ไว้แต่ว่ามี detail รายละเอียดเพิ่มอะไรเงี้ยอย่างเสือเนี่ยคนไม่ค่อยพูดถึงนะแต่ผมชอบเสือมันมีหูเว้ยอันเก่าเหมือนหูมันจะไม่ได้ชัดขนาดนี้ผมชอบมากเลยแล้วก็ตัวไซเทราท็อปเนี่ยก็คืออย่างที่เห็นชัดๆเลยได้ขามา นกเนี่ยเปลี่ยนเยอะสุดก็คือเป็นที่เก็บดาบเป็นที่มีปีกนะ แมมมอสเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมที่สุดก็ค่ายเนี่ยเขา redesign มาแล้วผมรู้สึกว่ามันสวยมันเท่อะมันดีหมดเลย ถ้าใครยังไม่มีก็เดี๋ยวผมน่าจะลงคลิปรีวิวนี่แหละซื้อมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสทำสักที เนี่ย มันเท่มากนะแต่ละตัว อ่ะ ก็ทีนี้ ล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งประกาศทำไม่ใช่หลังจากของออกไม่นานเนี่ยเขาก็ประกาศทำไอ้นี่เลยนะ Dragonzord ก็คือ Dragon Caesar เนี่ยตามมาเลย บอกตรงๆนะผมเห็น concept art ครั้งแรกแล้วผมรู้สึกผมไม่ชอบผมแบบ ไม่ใช่ไม่ชอบทำนะเรียกว่าเกลียดเลยอะเพราะว่า เนี่ยรูปขวามือครับ Dragon Caesar เนี่ยมันคือรูปต้นแบบใช่ไหมเหมือนในซีรีส์ อ่ะผมว่าในซีรีส์มันสวยอยู่แล้วผมถ้าอยากให้ดัดแปลงเพิ่มอ่ะผมอยากให้แบบเข่าเนี่ยมันดูแบบเข่ามันดูแบบอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยสวยนะสำหรับผมมันเป็นสี่เหลี่ยมอาจจะทำเป็นแบบเข่าให้แบบเป็นตา Dragon Caesar เพิ่มขึ้นมาแบบ ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับ แล้วอกเนี่ยผมว่ามันสวยอยู่แล้วการที่มันเป็นแบบเป็นไอ้กลมๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีแฉกเงี้ยไอ้อันเนี้ยมันไปลดทอนไอ้ตัวกลมๆลงแล้วก็ใส่อะไรมาก็ไม่รู้ มันดูมีความเป็น humanoid มากขึ้นอะมากกว่ามังกรผมเห็นแล้วแบบผมพูดเลยว่าแรกเห็นคือผมแบบโอ้โหมันไป diet มาหรือเปล่าไปคุมอาหารมาเหรอผมเกลียดเลยอะแบบเห็นแล้วเกลียดเลยไม่ชอบเลยคิดว่ายังไงก็ไม่เก็บแน่นอน ไอ้หางดอกสว่านเนี่ย สองจิตสองใจเพราะรู้สึกว่า ก็ดีแหละที่ไปทำให้มันแบบมีความรายละเอียดอะไรมากขึ้น แต่ว่า มันดูเยอะไปอ่ะ มันดูรกอ่ะ นะ มันไม่ได้แบบ พอบอกไม่ถูกเลย มันดูไม่สวยสำหรับผมนะ ยิ่งตอนเป็น Gouryuuzin อ่ะ หรือว่าตัวหุ่น ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันชื่ออะไรอ่ะ จำไม่ได้ละ ในภาษาของภาษาอังกฤษอ่ะ ไม่รู้ว่าใช้ชื่ออะไร แต่ภาษาญี่ปุ่นมันคือ Gouryuuzin แหละ นี่เป็น Gouryuuzin นะ ผมโคตรไม่ชอบเลย ผมเกลียดมือตรงเอวมันมากเลยอ่ะ มันประหลาดมากเลยทุกคน มือ Dragon Caesar มันประหลาดมากเลย อ่ะ อันเนี้ยมันอาจจะเป็นรูปของตัวซีรีส์ใช่ไหม เพื่อนอาจจะบอกว่ามันทำไม่ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวของเล่นให้ดู อันนี้ก็เป็นลาย SOC นะที่แบบ เป็นลายที่แบบว่า ทำ zyuranger ได้ยังสวยที่สุดนะ สำหรับตอนนี้นะ ก็ พอเป็น SOC เอามาเทียบกับตัวต้นแบบ Flame Toys นะ ผมก็ยังรู้สึกว่าผมชอบ SOC มากกว่า คือผม รู้สึกว่าเสน่ห์ของ Dragon Caesar อย่างหนึ่งที่มันหายไปก็คือเรื่องการเก็บปืน การเก็บมือที่แขนอะใส่เข้าไปในไอ้ไหล่ท้องๆเนี่ย กีบเนี่ย ไหล่เนี่ย อันนี้เขายกออกมาเลย ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาตีความอย่างนี้ มันดูแปลกๆ แล้วที่เกลียดก็คือหนึ่งมันเป็นไอ้ที่บอกว่าเป็น humanoid อะ คือมันแบบ ไม่รู้มันผอมมันเพียวไปอะ ยิ่งพอเป็น Gouryuuzin เนี่ยผมว่ามันไม่สวยเลยทุกคน อย่างอื่นยังพอรับได้นะที่แบบเปลี่ยนนะเขาอะไรเงี้ยใส่ detail รายละเอียดขากรงเล็บเนี่ยมีตีนนี่แง่งขึ้นมาโอเคไม่ติดก็สวยดี ผมจะเกลียดแค่แบบผมไม่ชอบหน้าอก หุ่นที่มันดูผอมลงแล้วก็ไอ้ไหล่ที่มันเอาออกอ่ะเอาตรงนี้ออกอ่ะที่แบบว่ายัดมือออกนะอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบ นะครับ เนี่ยแล้วดูตัวต้นแบบนะตอนแรกโอ้โห ฮิวแมนอยสุดๆแล้วผมไม่ชอบเลย เห็นแล้วแบบตัวนี้ไม่เก็บไม่ซื้อแน่นอน รู้สึกแบบอย่างนี้เลยนะ แต่หลายคนชอบนะแบบดอกสว่านอะไรเงี้ยแต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ โดยเฉพาะไอ้ไหล่เนี่ยเห็นที่ไรขัดใจทุกทีที่เป็นลิ้นๆล่าสุดก็คือมีรูปหลุดไปแล้วครับรูปหลุดนี่รูปหลุดนี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะพอลงสีแล้วสวยขึ้นผมบอกเลยจริงๆเขาปรับหลายอย่างเลยถ้าไปดูเทียบกับตัวไอ้ prototype ที่แบบน่าจะเป็น 3D printer นะ ผมว่าเขาก็ปรับหลายอย่างแหละเนี่ยอย่างเนี้ยเต็มมากขึ้น ขาสวยขึ้นนะครับไอ้เกาะตรงเนี้ยผมชอบลงสีแล้วดีขึ้นก็แต่ยังติดใจหน้าอกอยู่รู้สึกว่าหน้าอกอ่ะ ยังไม่สวยสำหรับผมก็ยังไม่สวยอยู่ดีอันเก่าสวยกว่า นะครับ แล้วนอกจากรูปนี้ใช่ไหมก็มีรูปหลุดอื่นก็คือนี่ตอนรวมร่างเป็น ผมจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรมันก็คือเอาตัวไดจูจินมารวมร่างกับ Dragon Caesar แหละ พอเห็นรูปเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเค อาจจะชอบ มีส่วนที่ชอบมากขึ้นก็คือ การตีความของ ไอตัว Dragon Caesar ดีขึ้น เดี๋ยวผมจะเปิด เทียบให้ดูนะกับตัวนี้นะ อ่ะ นี่นะครับ เป็นตัว Mega Dragonzord นะ ก็คือเนี่ย เป็นร่างรวมของตัว Dragon Caesar กับ daizyujin นะครับ ก็เนี่ย ดีไซน์มันจากตัวนี้นะ กลายมาเป็นแบบนี้ อ่ะ ถามว่าผมชอบไหมผมชอบ เพราะว่าการตีความที่บอกว่ามันเปลี่ยนเยอะเนี่ย อันเนี้ยชอบ เพราะว่า อันเก่าเนี่ยคือมันก็เท่นะ อันนี้มันเท่เลย แต่มันดูงงๆสำหรับผม ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าไอ้ดีไซน์ไอ้ตรงไหล่อันนี้มันคืออะไร ผมไม่เข้าใจว่าเขาตั้งใจจะทำเป็นอะไร แต่พอมาอันเนี้ยกลายเป็นว่าเขาทำเหมือนเป็นแบบ mechanic arm เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ เป็นแบบเป็นแขนแบบแขนเสริมอีกอันนึง แล้วก็ เท้าอ่ะที่ผมมองว่ามันไร้ประโยชน์นะในตอนนั้นมันมีเท่อย่างเดียวก็คือเขาสามารถย้ายเอามาติดเป็นเหมือนแบบเป็นเกาะไหล่ของซามูไรได้ อันเนี้ยก็คือ สวยขึ้นดีขึ้น แล้วก็ปืนที่บ่ากับหัวเนี่ยก็คงเหมือนเดิม แต่มีสิ่งนึงที่ผมติดใจก็คือ ผมไม่ชอบเลยอ่ะ แขนอันเนี้ยมันแปลกๆอ่ะ มันดูแปลกๆอ่ะ ไม่รู้มันสวยขึ้นหรือเปล่านะ ต้องรอภาพลงสีนะ แล้วก็ตัว อาวุธเนี่ย เห็นแล้วกลับกลายเป็นว่าผมไม่ชอบนะครับ มันใหญ่ไป อันเก่าอ่ะมัน ไม่มีนะ มันไม่มีให้ดูอ่ะ ผมหารูปที่มันแบบเป็นอาวุธตอนเป็นของ ไอ้ Mega Dragonzord เนี่ยหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นรูปเนี่ยแหละ ถามว่ามันดูดีขึ้นไหมอ่ะมันดีขึ้นหนึ่งเลยคือไอ้ขาตั้งเนี่ยมันหายนะ มันกลายเป็นแบบถือสว่านได้ แต่ผมก็ว่ามันยังไม่สวยอยู่ดีอ่ะ เพราะว่าสว่านข้างล่างมันอ้วนอ่ะ แล้วอย่างที่สองเลยก็คือ ไอ้เกาะอกของ Dragon Caesar โล่มันอ่ะ มันกลายเป็นแบบเนี้ย ผมไม่ชอบ ผมยังติดใจเรื่องโล่อยู่ ผมไม่ชอบหน้าอกของ Dragon Caesar เดิมนะ ชอบแบบนี้มากกว่า แล้วก็มีรูปหลุดอีกอันนึงของ Flame Toys ขึ้นมาก็คือนี่นะครับ ตัวคิวตัวต่อไปนะก็คือ Thunder Megazord นะครับ หรือ ชื่อญี่ปุ่นก็คือ ไดเรนโอนะ อันนี้น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ว่ารูปก็หลุดมาแล้วแหละ เดี๋ยวผมเอาไปให้ดู นี่ อันนี้ก็คือรูปอีกมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือเปิด pre เรียบร้อย หน้าปกกล่องอะไรมาหมดแล้วของ Flame Toys นะครับ นี่ก็คืออันนี้เลย มาดูส่องๆคร่าวๆก็รู้สึกว่า โอ้ โอเค ดูสวยดีนะครับ ดูดีกว่าที่คิดหลายอย่างนะ นี่คือรูปโปรโมทเต็มๆนะครับของ Dragonzord เหมือนเดิมผมยัง เกลียดไอ้กีบที่ปีกอยู่ รู้สึกว่ามันเอาช่องเก็บมือของผมออกไป เขาอุตส่าห์ดีไซน์มาดีๆ แล้วให้เก็บมือ เอาออกไปเฉยเลยนะ แล้วก็ หน้าอก ทำไมทำเป็นเต็มๆกลมๆไม่ได้ ผมไม่เข้าใจ ไอ้เนี่ยเกะกะ ถามผมนะ ไม่ได้สวยเลย เกะกะ แล้วก็นี่ข้างหลัง ข้างหลังอ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าจริงๆข้างหลังในตัวของ SOC หรือว่าของตัวในซีรีส์เป็นยังไง แต่ถ้าแน่ๆมันไม่มีไอพ่นตรงนี้แน่นอน ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่มีไอพ่นตรงนี้แน่นอน แล้วก็ถ้าส่องข้างหลังดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่า เหมือนมันมีมืออีกคู่หนึ่งมาตรงนี้ก็คงจะเป็นมือที่เขาเอาไว้ใส่ของตัวไอ้ที่เป็นแขนเนี่ยแขนใหญ่ของอันนี้แหละ ก็คงเป็นมืออันเดียวกันแหละ ผมคิดว่านะ แบบถอดเท้ากับมือเปลี่ยนกันเนี่ยก็คงเป็นมืออันนี้แหละ action full action ก็คือค่ายนี้เขาก็ยังเคลมเรื่องว่าแบบเป็น action ได้เต็มที่มันเป็นเหล็กนะวัสดุเป็นเหล็กแต่ว่าพลาสติกก็เยอะอยู่นะครับ ราคาแบบหมื่นกว่าเนี่ยเราไปซื้อ SOC อ่ะได้2กล่องได้2ตัว SOC คุ้มกว่านะครับเหล็กเยอะกว่า ยิ่งรูปเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเขาตีความว่ากีบอ่ะมันคือเหมือนแบบเป็นปีกน้อยอ่ะหรือว่าแบบเป็นเกล็ดข้างหลังเหรอ ผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ผมรู้สึกว่า มันไม่สวยเว้ยทุกคนมันเมื่อก่อนมันเคยมันเป็นไหล่อย่างงี้ใช่ไหมแล้วผมว่าเนี่ยมันดูดีแล้วพอมาทำอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่สวยจริงๆนะผมก็ยังไม่ชอบอยู่ดี ถ้าให้ติก็คือเรื่องความอ้วนเนี่ย แบบหุ่นหมีอ่ะหายไปก็ ยังพอรับได้แต่ว่าเรื่องปีกที่ไหล่กับหน้าอกอ่ะผมว่ายังไม่ชอบอยู่ดี นี่ action โชว์ดอกสว่านให้เห็นชัดๆก็ แต่ว่าคนชอบก็คือชอบนะสำหรับผมว่ารู้สึกว่ามันเยอะไป พอแปลงร่างเป็นตัวไอตัว Dragon Megazord อ่ะ ก็จะได้แบบนี้นะเพื่อนๆชอบฝั่งไหนมากกว่ากันส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าผมยังชอบฝั่งขวามากกว่า แต่แน่นอนแหละว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็คือ redesign มามันก็สวยอะบางอย่างอะฝั่งซ้ายมันสวยกว่าอะอย่างขาเนี่ย ผมอะรู้สึกว่ามันรกไปนิดนึงนะครับมันดูแบบมันรกอะบอกไม่ถูกมันใหญ่อะ แขนอย่างเงี้ยสวยกว่าเป็นของแมมมอสอันนี้อยู่แล้วหน้าอกผมยังชอบฝั่งนี้มากกว่า หัวผมก็ชอบอันนี้มากกว่า นะ สรุปคือผมชอบฝั่งขวามากกว่า ถ้าจะให้ชมจริงๆก็คือชอบเกาะเนี่ยครับเกาะข้างๆอ่ะอันเนี้ยดูอันนี้มันโล่งไปนะเกาะอันนี้สวยกว่า แน่นอนว่าอาวุธน่ะ ถ้าข้างล่างมันทำมาเป็นเพียวกว่าเนี่ยมันแบบไม่ใช่ ตันๆอย่างเงี้ยผมไม่ชอบ ผมอะรู้สึกว่ามันอุตส่าห์ redesign แล้วอะแต่ไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมๆอะไอ้แท่งอันเนี้ยที่เอาไว้เก็บอะ คืออันเนี้ยมันเป็นแท่งอย่างเงี้ยมันเอาไว้พับขาไว้ทุกคนแล้วมันก็ใส่เข้าไปได้นะแต่อันเนี้ย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันยังเป็นก้อนๆอยู่เว้ยคือเข้าใจแหละว่ามันดึงออกมาจากหน้าอก Dragon Caesar ใช่ไหมแต่ว่า อันเนี้ยมันเป็น redesign เป็นอย่างอื่นก็ได้ไม่ใช่เหรอวะแบบ ไม่รู้ว่ะ ผมก็ยังรู้สึกว่าอุตส่าห์ redesign บางทียังเก็บก้อนๆไว้ แล้วก็หน้าอกอะ ถ้ามึงเปลี่ยนอะ แล้วแบบมึงเอามาทำแค่เนี้ย มึงทำเป็นทรงเดิมอะ สวยกว่าเว้ย จริงๆ ผมว่าทรงเนี้ยสวยกว่า อันเนี้ยแบบแปลกๆ ก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะ เอาไอพ่นไปไหนไม่รู้ หายไปละ แบบ action เต็มที่ถือได้ อันนี้ก็ต้องยอมเขาแหละว่า มันจะ action ไม่ full เท่านี้แหละ ถือไม่ได้นะ แล้วก็ปืนของแมมมอสเนี่ยมาถือได้นะครับ เขาคงจะเล่นแบบนี้ไปแล้วแหละว่าแบบมันเป็นแบบถือปืนได้นะ ก็แล้วแต่คนนะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ผมเฉยๆไม่ค่อยชอบ พอรวมร่างเป็น Mega Dragonzord ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ดูดีขึ้น ดูดีขึ้นพอรับได้มากขึ้น ชอบตรงที่ข้างหลังอ่ะ ตอนแรกอ่ะ มันไม่รู้ว่าจะเอานกอ่ะมาสลับกับตรงนี้ยังไง สรุปคือเขาเอานกอ่ะเหมือนจะย้ายมาอยู่ข้างล่างก็ ไม่รู้ว่าจะสวยขึ้นหรือเปล่านะ แต่คงเสียสีกันหนักน่าดูนะครับ แล้วก็จริงๆถ้ามันแบบมันพลิกนกอ่ะแบบไปทางนี้ได้ใช่ไหม แล้วก็ทำไปปิดเป็นคลุมขาได้เหมือนกระโปรงอะ อาจจะเท่ก็ได้ แต่ไม่รู้มันจะทำได้หรือเปล่า แต่ถ้าตัวอย่างไม่โชว์คิดว่าอาจจะทำไม่ได้นะ นี่ก็ทำให้ดูเลยว่า full action เต็มที่นะครับ เจอรูปนี้ไปผมค่อนข้างชอบเลย ผมตายเลย นี่มันก็คืออันนี้แหละที่ redesign ไปอันนี้ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันสวยเลยเว้ยทุกคน คือก่อนหน้าเนี้ยมันไม่มีใช่ไหม กีบอ่ะ มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ไอ้รูปเนี่ยเขาเอากีบหลังอะ แผงหลังอะ ลงมาอย่างนี้ไว้มาปิด แล้วแบบ อันเนี้ยเท่ขึ้นเยอะ 300% เลย อันเนี้ยสวยมากนะ ถ้าตั้งโชว์อะ อาจจะตั้งท่านี้นะครับ อันเนี้ยดูดี ดูดีเลย อันเนี้ยชอบเลย เพราะว่ามันคืออันนี้แหละ มันคือ redesign ช็อตนี้แหละให้มาเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้กีบข้างหลังเนี่ย ก็คือ อ่ะ ถ้าไม่ได้เป็นซองเก็บปืนเหมือนตัวต้นแบบอะ เอามาใช้อย่างเงี้ย โอเค อย่างนี้ก็รับได้ อันนี้ก็สวยขึ้นนะครับ อันนี้สวย นี่ แล้วก็ที่บอกว่าเป็นเหมือนแบบ mechanic arm อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นอย่างนี้ที่บอกนะ แต่กีบเนี่ยไม่เข้าใจ mechanic มันเหมือนกันว่าทำไมอันนี้มันมาอยู่อย่างนี้มันนี้ แต่อันนี้เป็นอย่างนี้ก็คือแบบมันสามารถดึงเอามาใส่หรือว่ายังไงได้นะ หรือว่าแบบมันต้องแกะออกมา ถ้าแกะนี่ก็คือแย่อยู่นะครับ แต่ถ้าแบบเป็นโยกเงี้ยก็จะสวยนี่ ถือปืน มือนึงถืออาวุธ เนี่ย โอเค เท่ ก็คือแบบมือนึงอาจจะถือปืนใช่ไหม แล้วก็อีกมือนึงถือเป็นแบบดอกสว่าง อีกมือนึงอาจจะเป็นให้ถือดาบ หรือไม่ก็ถือตัวหัวแมมมอสนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ก็คือเหมือนมีสี่แขนอะ มีแขนไอ้นี่มากขึ้น โดยรวมก็คือผมรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ขัดใจนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละว่าผมชอบดีไซน์เก่าของไอ้นี่มากกว่านะครับ ที่เป็นอย่างนี้มากกว่ากับตัวหน้าอกนะ เนี่ย เกาะหน้าอกกับแขนของ Dragon Caesar เดิมมากกว่า อย่างอื่นน่ะก็โอเคครับ ให้ผ่านพอได้นะ ถามว่าซื้อเก็บไหมก็คงซื้อเก็บอยู่ดีแหละตัวนี้นะ อ๋อแถมนิดนึง ก็คือเมื่อกี้มีไดเรนโอใช่ไหมนี่สรุปรูปหลุดก็ออกมาแล้ว อันนี้อยู่ในกลุ่มนี้นะเดอะกัตไตแล้วก็เนี่ยไปตามเขาได้ Facebook IG เนี่ย อันนี้นะ ไอแซควองทอยนะครับ ก็นี่นะไดเรนโอหรือ Thunder Megazord เห็นแล้วตัวเนี้ยผม ไม่ชอบผมบอกเลย ผมเห็นแล้วผมรู้สึกก็ยังไม่ชอบอยู่ดี นะครับ เดี๋ยวมันจะมีรูปเต็มๆนี่ รูปเต็มๆก็คงเป็นอันนี้แหละอ่ะ ผมรู้สึกว่ามัน ไม่เหมือนไดเรนโอเดี๋ยวผมหาไดเรนโอให้ดู อันนี้ไดเรนโอที่เรารู้จักกันใช่ไหมครับไดเรนโอปกติเนาะ ก็ ผมไม่ค่อยชอบ redesign ใหม่ว่ะผมรู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อยอันเก่ามันก็ ไม่แย่มันแบบปรับๆนิดหน่อยๆก็พออันนี้มันปรับเยอะไปอะ หน้าอกก็สวยขึ้นนะไอเข็มขัดเนี่ย กับไอ้ตรงเนี้ยคือถ้าจะไม่ชอบหลักๆอะผมไม่ชอบไอ้นี่เว้ยทุกคนเนี่ยขาวๆตรงไหล่ เนี่ยอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรเป็นเกาะหรือว่าเป็นผ้าอะไรอย่างงี้เหรอไม่รู้ว่าดีไซน์เขาตั้งใจทำอะไรแล้วก็ลิ้นอันนี้ก็ยังถือว่าพอสวยนะแต่ว่าไอ้ที่ไม่ชอบก็คือปีกนกอะ มันใหญ่ไปอะ แล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันแดงทั้งตัวเลย ผมรู้สึกว่าความสวยมันหายไปเยอะอยู่นะสำหรับผมอาจจะต้องรอดูแบบ ดูจริงๆอ่ะอันนี้อาจจะเป็นรูปตัวโชว์เป็นแบบอาจจะเป็น prototype ลงสีแต่คิดว่าถ้ามันลงสีเลยก็คงอาจจะเป็นตัวขายแหละ แต่จะต้องดูแบบใบปิดว่าแบบเรื่องแยกร่องแยกล่างอะไรเงี้ยเขาทำมาได้ขนาดไหน นะครับ หน้าเนี่ยก็ จีนมากขึ้นแอบเหมือน ลิปโป้เหรอ จำไม่ได้แล้วใน Destiny Warrior มันน่าจะมีหน้าคล้ายแบบนี้สักอันนะแล้วก็แขนเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะอยู่จริงๆแขนเนี่ยผมรู้สึกขัดใจนะผมว่าแขนไดเรนโออันเก่าเนี่ยมันเป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเว้ยในของไดเรนโออันเก่าอ่ะอันใหม่อ่ะผมเข้าใจว่าเขาจะตัดเว้ยแล้วก็ แบบทำให้มันแบบเป็นเกาะไหล่อ่ะคล้ายๆอารมณ์แบบ เนี่ยอารมณ์แบบเนี้ยผมคิดว่าเขาจะแบบ redesign เป็นประมาณเนี้ย นะแต่ว่าพอเห็นเป็นแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหก็ แขนก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่นี่หว่านะแล้วก็ได้ไอ้เงินตรงนี้มาเพิ่มอีกอันนึงซึ่งเนี่ยอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่สวยเว้ย หลายคนเขาก็รู้สึกไฮอยู่นะว่าแบบมันแบบดูเท่ดูดีอย่างงู้นอย่างนี้ ที่เหลือก็ต้องมาลุ้นเรื่อง mechanic แปลงร่างแล้วครับว่าเขาจะแปลงร่างยังไงเพราะว่า ดูทรงเนี่ยมันดูแบบน่าจะแปลงจากมังกรเป็นตัวริวเซโอไปเป็นแบบกินแกนยังไงอะ ผมรู้สึกว่ามันจะทำยังไง mechanic อะก็ต้องรอลุ้นนะครับแต่ถ้ามองมุมเนี้ยสวยนะ อันเนี้ยสวยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เราเห็นสีมันมากขึ้นมั้งนอกจากสีแดงอ่ะก็คือแบบตัวขาที่เป็นสีน้ำเงินกับสีเหลืองเนาะถ้าตัวเทมมะกับคิรินอ่ะผมจำไม่ได้ตัวไหนคือเทมมะตัวไหนคือคิรินถ้าไอ้สองตัวเนี้ยมันทำมาเป็นแบบของตัวไทรเซราทอปตัวที่แล้วอ่ะที่แบบว่าขามันสามารถเดินกลางสี่ขาได้อ่ะเพราะว่าในซีรีส์มันเป็นรถใช่ไหมล่ะอันเนี้ยมันเป็นรถแล้วมันไม่ค่อยสวยอ่ะใช่ไหมพอมันถ้ามันทำเป็นสี่ขาได้มันก็จะดูดีขึ้นนะผมก็หวังว่ามันคงจะเดินสี่ขาได้เป็นม้าได้อ่ะมันคงจะเท่ขึ้นน่าดูนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะของ Flame Toys นะครับช่วงนี้ ถ้าใครสนใจก็ ไปตามกันได้นะตัว Dragon Caesar นะครับเอามารวมร่าง โอเคถ้ายังไงวันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ